สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังนะครับเข้าสู่รายการ Mental Health Around รายการที่จะสร้างความรอบรู้และให้คุณเข้าใจทุกเรื่องสุขภาพจิต พบกับผมเช่นเคยครับ ยงยุทธผิวขำเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะฮะวันนี้เราก็ได้มีโอกาสที่จะมาพูดคุยกันนะฮะวันนี้หัวข้อที่เราจะพูดคุยจะเป็นในเรื่องของโรคซึมเศร้านะฮะคิดว่าหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินผ่านหูมาแล้วบ้างนะครับหรืออาจจะติดตามข่าวสารนะฮะทางช่องทางต่างๆปัจจุบันนี้มีการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับ การฆ่าตัวตายนะฮะอยู่บ่อยครั้งซึ่ง หนึ่งในสาเหตุนั้นเนี่ย ก็คือมาจากโรคซึมเศร้า และหลายๆท่านก็อาจจะกังวลนะว่าเอ๊ะ ตัวเองเนี่ยมีอาการของโรคซึมเศร้าหรือยัง เราจะ รู้ได้อย่างไรว่าตอนนี้เราเป็นโรคซึมเศร้าไหมนะเราจะมีวิธีการ ดูแลตัวเองอย่างไรให้ห่างไกลจากโรคซึมเศร้านะฮะ วันนี้ก็เรา มีโอกาสดีนะครับได้แขกรับเชิญนะ จากโรงพยาบาลสวนปรุงนะครับสวัสดีครับพี่พร้อมนะฮะฐานิยาสุทธปาพยาบาลจิตเวชผู้ปฏิบัติการพยาบาลขั้นสูงโรงพยาบาลสวนปรุงนะครับ
สวัสดีค่ะน้องมอส
ครับก็วันนี้ยินดีนะครับที่ได้มาพูดคุยกับพี่พร้อมนะครับที่ มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับการดูแลเรื่องของโรคซึมเศร้าโดยเฉพาะนะครับ ครับพี่พร้อมครับวันนี้พี่พร้อม เตรียมอะไรที่จะมาพูดคุยกันบ้างไหมครับ
คงเป็นในเรื่องของความรู้เกร็ดความรู้สำหรับโรคซึมเศร้านะคะ วิธีการดูแลตัวเองทั้งในส่วนของคนที่ รู้ตัวเองว่าเป็นโรคซึมเศร้าแล้ว หรือคนที่อาจจะสงสัยว่าตัวเองจะเป็นโรคซึมเศร้าไหม แล้วก็รวมไปถึง คนที่ดูแล คนที่เป็นโรคซึมเศร้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
อ๋อครับวันนี้ก็เราก็จะพูดคุยกันทั้งในเรื่องของตัวโรคซึมเศร้าเองใช่ไหมครับการประเมินตัวเองเนาะแล้วก็รวมไปถึงการดูแลตัวเองและคนรอบข้างด้วยนะครับครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเราอยากทราบก่อนครับว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยคืออะไรครับ
โรคซึมเศร้านะคะมันเป็นโรคหนึ่งในโรคจิตเวชนะคะซึ่งเป็นกลุ่มโรคที่มีความผิดปกติทางด้านอารมณ์นะคะซึ่งอาจจะทำให้คนที่เป็นน่ะ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเศร้าเยอะมากกว่าที่ควรจะเป็นนะคะซึ่งมันก็จะมีสาเหตุต่างๆที่มันเกิดขึ้น นะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันสาเหตุกันเนาะนะคะ
ครับครับแล้วโรคซึมเศร้าเนี่ยมีสาเหตุได้จากอะไรบ้างครับ
ที่จริงสาเหตุเนี่ยมันก็มีเราจะมองเป็นใน3ด้านนะคะทั้งในเชิงของทางด้าน ชีววิทยานะคะทางด้านจิตสังคมนะคะ คนที่ เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยค่ะบางทีเราก็จะมองหรือสอบถามเขานะคะว่าเอ๊ะประวัติทางพันธุกรรมเป็นยังไงมีไหมนะคะ เป็นในเรื่องของเคยเจอเหตุการณ์ ที่เจอเกี่ยวกับการสูญเสียความผิดหวังความเครียดต่างๆร่วมด้วยไหมเนี่ยค่ะ หรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆที่มันเผชิญกับแรงกดดันในชีวิต ในช่วงเวลานั้นหรือที่ผ่านมาด้วยเนี่ยนะคะ
แสดงว่าสาเหตุนี้ก็มีหลากหลายนะครับไม่ว่าจากทั้งตัวเราเองแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่เราพบเจอใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้ว จริงๆแล้วแค่ เรารู้สึกเศร้าเนี่ยแล้วเราจะเป็นโรคซึมเศร้าได้เลยไหมครับพี่พร้อม
โอ้อันนี้น่าสนใจมากเลยนะคะประเด็นนี้เนาะเอ๊ะว่า พี่ถามน้องมอสว่าอารมณ์เศร้าเนี่ยเป็นอารมณ์ปกติของคนเราไหม
จริงๆมันก็มีนะครับถ้าแบบอาจจะเจอความผิดหวังหรืออะไรเงี้ยก็จะมีอารมณ์เศร้าคิดว่าน่าจะเป็น อารมณ์ปกติของเรานะฮะ
อารมณ์เศร้าเนี่ยจริงๆแล้วเป็นอารมณ์ปกติของคนเรานะคะไม่ว่าใครก็ตามแต่นะคะที่อาจจะเผชิญเหตุการณ์ความสูญเสียเนาะในชีวิตนะคะอาจจะเผชิญกับอารมณ์ความรู้สึกนี้ได้เช่นเดียวกันกลุ่มคนเช่นวัยเรียนวัยทำงานนะคะเผชิญกับความผิดหวังเนาะอกหักเองนะคะความเครียดผิดหวังเกรดไม่ดีเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า
ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นตัวกระตุ้นนะคะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ เกิดอารมณ์ความรู้สึกในช่วงเวลานั้นได้แต่พอจะมาจำแนกว่าอารมณ์เศร้า มันจะมี3คำที่เราอาจจะต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนนะคะร่วมกันเนาะ อารมณ์เศร้า ภาวะซึมเศร้า โรคซึมเศร้า3คำนี้นะคะที่ อาจจะได้ทำความเข้าใจในส่วนนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าอารมณ์เศร้าเป็นอารมณ์ปกตินะคะผ่านช่วงเวลาหนึ่งแล้วเราจะรู้สึกว่า จิตใจเรามันได้รับการเยียวยาด้วยตัวของมันเองเราจะรู้ตัวเอง ว่า เราจะดีขึ้นโดยใช้เวลาเท่าไหร่ นะคะบางคนก็1อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าในกรณีของการที่เข้าสู่ห้วงอารมณ์ภาวะซึมเศร้าปุ๊บเนี่ย อารมณ์มันก็จะตกอยู่แล้วก็ไม่สามารถที่จะดึง อารมณ์ตรงนั้นขึ้นมาได้ในส่วนนี้นะคะคนที่อยู่ในห้วงภาวะอารมณ์เศร้าตรงเนี้ยเขาก็จะเหมือนกับมีความสับสนอยู่ในใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขานะคะ แล้วก็ อยู่เป็นระยะเวลา มากกว่าที่ควรจะเป็นนะคะถ้า2สัปดาห์ขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะสงสัยแล้วว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นภายในของตัวเราซึ่งอาจจะ ต้องเข้าไปประเมินตัวเองนะคะว่าตัวเราเนี่ยเข้าข่ายที่จะเป็นโรคซึมเศร้าด้วยไหมซึ่งใน การที่จะประเมินคัดกรองเราก็จะมีแบบประเมินเดี๋ยวให้น้องมอสได้ช่วยแนะนำนะคะก็จะเป็นในเรื่องของแบบประเมิน Mental Health Check-in นะคะ
Mental Health Check In นะครับก็ หลายท่านอาจจะผ่านหูผ่านตากันบ้างนะครับ Mental Health Check In ก็ ในการประเมิน Mental Health Check In ก็จะมีทั้งเรื่องของการ Burn out นะฮะเรื่องของโรคซึมเศร้าหรือว่าภาวะเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายนะครับก็ถ้าท่านไหนที่ สงสัยหรือว่า คนรอบข้างหรือตัวท่านเองนะฮะเริ่มมีอารมณ์ต่างๆอย่างที่พี่พร้อมบอกว่าอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะตอนนี้เราอยู่ใน ภาวะไหนมีแค่อารมณ์เศร้าหรือเปล่าหรือว่า ขึ้นเข้าไปที่ภาวะซึมเศร้าแล้วหรือ เสี่ยงต่อการเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็สามารถเข้าไปประเมินได้นะสามารถ search ใน Google ได้เลยนะครับ Mental Health Check In นะครับของกรมสุขภาพจิตนะครับพี่พร้อมครับ
ซึ่งก็จะมีคะแนนในแต่ละหมวดเนาะไม่ว่าจะเป็นความเครียดเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เบิร์นเอาท์หรือเปล่าใช่ไหมคะแล้วก็เราเข้าข่ายเป็นโรคซึมเศร้าไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ ครับ
ซึ่งคนที่อาจจะรู้ตัวเองหรือเข้าระบบบริการแล้วเป็นโรคซึมเศร้าแล้วเนี่ยก็จะได้เป็นการเหมือนติดตามตรวจเช็คอาการตัวเองอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันตรงเนี้ย
ครับครับ
ว่าตอนนี้ตัวเรามีอาการซึมเศร้าระดับไหนนะคะแล้วก็มันก็จะมีในเรื่องของการตรวจ แบบที่น้องมอสบอกว่า เกี่ยวกับความคิดหรือการทำร้ายตัวเองเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของ สิ่งที่บุคลากรทางการแพทย์พยาบาลเราเองเนี่ยให้ความสำคัญกับการดูแลผู้ป่วยโรคซึมเศร้า ซึ่งก็จะมีแบบประเมิน ตรวจวัด ในเรื่องของการฆ่าตัวตาย 8Q
ครับ
ในส่วนของ Mental Health Check-in ด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
ตรงนี้มันจะ มีการแบ่งระดับซึ่งทุกท่านนะคะคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถที่จะไปตรวจเช็คสุขภาพใจของตัวเองได้
ครับจริงๆแล้วก็ ช่วงนี้ก็จะมีหลากหลายช่องทางนะครับที่ทุกท่านสามารถเข้าถึงได้นะครับเนาะแล้วถ้า เราสังเกตตัวเองแล้วอย่างเงี้ยครับ มีจุดไหนเป็นพิเศษไหมครับที่ ถ้าเราสังเกตตัวเองแล้วเราเจอแล้วเอ๊ะ เราเป็นเลยไหมหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ
ในเรื่องของ ภาวะซึมเศร้าที่มันมากขึ้นกว่าที่ควรจะเป็นนะคะมันจะมีจุดอย่างที่บอกว่าระยะเวลา2สัปดาห์ขึ้นไป
อ่า
หรือบางคนอาจจะเป็นมากกว่านั้นโดยที่ไม่รู้ตัวมาก่อนเนาะแต่ว่าสิ่งที่สังเกตคือเขาจะรู้สึกว่า เราใช้ชีวิตได้ยากลำบากมากขึ้นใช้ความพยายามในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้นอย่างสมมุติว่าแค่จะ ลุกขึ้นมาที่จะใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะ
ครับ
การทำกิจวัตร ก็รู้สึกว่ายากลำบากละ
อืม
การจะเดินทางไปเรียนไปทำงานก็รู้สึกว่ายากละแบบรู้สึกว่า มันหนืดบางคนก็ใช้คำว่ามันหนืดมันหน่วง มัน ไม่เป็นตัวของตัวเองค่ะเราต้องใช้ความพยายามมากกว่าที่ควรจะเป็นกว่าจะ ทำในเรื่องที่เคยทำได้ อันนี้เขามักจะใช้คำว่าสูญเสียความสามารถ
อ๋อ
ในเรื่องของการทำงานการทำหน้าที่ทางสังคมหรือว่าการไปพบเจอผู้คนต่างๆตรงนี้เนี่ยค่ะ
อืมแล้วถ้าสมมุติว่าแบบขี้เกียจ ตื่นสาย ไม่อยากไปทำงานอันเนี้ยถือเป็นอาการของโรคซึมเศร้าไหมครับ
ก็อย่างที่บอกว่าบางทีเนี่ยเราต้องมององค์ประกอบว่าเอ๊ะเป็น นิสัยดั้งเดิมด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อบางทีก็อาจจะเป็นความขี้เกียจส่วนตัว
อาจจะเป็นเหมือนบุคลิกภาพเดิมของคนคนนั้นอะไรเงี้ยค่ะต้องดูในหลายๆองค์ประกอบนะคะในส่วนนี้ค่ะ
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะมองในเรื่องของ อาการของโรคซึมเศร้า ว่าอาการไหนคืออาการหลักสำคัญนะคะหลักๆก็คงเป็นในเรื่องของอารมณ์เศร้า
ครับ
นะคะที่มากกว่าที่ควรจะเป็นอย่างที่ได้กล่าวมานะคะ มีอารมณ์เบื่อหน่ายนะคะ
อืม
เหมือนกับเคยชอบในเรื่องนั้นๆเคยดูซีรีส์เกาหลีแล้วสนุกกลับกลายเป็นไม่สนุก
ครับ
เคยออกไปช้อปปิ้งเพื่อนชวนไปช้อปปิ้งกลายเป็นไม่สนุกเนาะช้อปปิ้งออนไลน์อะไรเงี้ยใช่ไหมคะน้องมอสก็ชอบอยู่เนาะอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับครับ ใช่ครับช่วงนี้ก็มีโปรเยอะแยะเลยฮะ <chuckles>
อะไรแบบนี้ค่ะก็คือสิ่งที่เคยชอบเคยทำนะคะ
ครับ
ออกไปออกกำลังกายออกไปพบเจอผู้คนเนี่ยค่ะกลายเป็นไม่ชอบทำ เนี่ยค่ะก็อาจจะเป็นสิ่งที่บางทีตัวเขาเองก็รู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างหรือแต่ว่าสำคัญคือคนรอบข้างจะสังเกต
อืม
อาการหลักเหล่านี้ได้ชัดนะคะ
ครับ ครับ
ส่วนมีอาการอื่นๆร่วมเนี่ยก็อย่างเช่นในเรื่องของการกินนะคะบางคนก็อาจจะ กินน้อยลงนะคะบางทีก็ สังเกตได้ด้วยจากน้ำหนักที่ลดลง
อืม
มากกว่าปกตินะคะนอนน้อยอย่างเงี้ยค่ะบางที
ครับ
ในเรื่องของ การนอนที่ เขารู้สึกว่าเขาอย่างที่บอกว่าเขาใช้ ความพยายามในการทำสิ่งต่างๆที่มากเกินเขาเหนื่อยแล้วกับการที่ออกไปใช้ชีวิตพอกลับมาเนี่ย
ครับ
ก็ยังรู้สึกว่า ต้องใช้ความพยายามในการนอนต่างๆเพราะว่าในเรื่องของระบบภายใน
อืม
เขาก็ยัง คิด นะคะวกวนเกี่ยวกับสิ่งที่ทำให้ รู้สึกว่ามัน ไม่สบายใจยังมีอารมณ์อ่อนไหวง่ายกับสิ่งต่างๆง่ายโดยที่ไม่สามารถที่จะหยุด ความคิดในส่วนนั้นได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อจริงๆแล้วไม่ได้มีปัญหาแค่เฉพาะ ออกไปข้างนอกใช่ไหมครับจริงๆแล้วเขาก็มีปัญหาในการใช้ชีวิต ในบ้านชีวิตประจำวันด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
คืออย่างที่บอกว่ามันมีอาการร่วมอื่นๆอีกมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ในเชิงของการกินการนอนพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปนะคะในเรื่องของร่างกายที่มันอ่อนเปลี้ยเพลียแรงนะคะ
อืม
ความคิดซึ่งระบบความคิดของคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยมักจะคิดในเชิงลบ ตำหนิตัวเองนะคะ
ครับ
แล้วก็มองตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีค่าไม่มีความหมาย บางทีก็จะใช้ว่าความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองลดลงอะไรอย่างเงี้ย
ครับอืม จริงๆก็ มีปัจจัยหลายอย่างนะครับเท่าที่ฟังมาเนาะแล้วอย่างนี้ถ้า เขาประเมินตัวเองแล้วอาจจะมีความเสี่ยงสูงหรือว่า เข้าข่ายที่เป็นโรคซึมเศร้าแล้วอย่างเงี้ยครับ เขาสามารถที่จะเข้ารับการ รักษาได้ไหมครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะเพราะว่าเมื่อมีการตรวจเช็คแล้วเราสงสัยถึงการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราในด้านต่างๆแบบที่เรากล่าวมาด้านการ ในเรื่องของอารมณ์เศร้าในเรื่องการใช้ชีวิตในเรื่องของการกินการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกายพฤติกรรมต่างๆเนี่ย
ครับ
ถ้ามันเข้าข่าย ก็ให้มาที่ โรงพยาบาลนะคะที่มีจิตแพทย์ จิตแพทย์จะเป็นผู้ที่วินิจฉัยว่า ท่านทั้งหลายนะคะที่สงสัยเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าหรือไม่นะคะในส่วนนี้
อืม
พอถ้า เข้าสู่ระบบบริการแล้วได้รับการวินิจฉัยเนี่ยก็จะเป็นแนวทางของในเรื่องของการรักษาต่อในเรื่องของการรับประทานยาที่จะช่วยในการปรับ ในเรื่องของ สารเคมีในสมองที่ให้มันสมดุลขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยให้การใช้ชีวิตของเราเนี่ย มันนิ่งขึ้น มันเป็นไปได้ด้วยความไม่ต้องใช้ความพยายามมากตรงนี้ สิ่งที่คนที่เป็นโรคซึมเศร้าและเมื่อได้รับการรักษาแล้ว เขาจะเห็นการเปลี่ยนแปลงกับตัวเองนะคะคืออย่างที่บอกว่าการกินยาไม่ใช่เหมือนกับยาลดไข้เนาะ
ครับ
กินแล้วหายเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไข้ลดลง
ครับ
การกินยาต้องใช้เวลาตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจ
อืม
กับการดูแลตัวเองในเรื่องการทานยาให้ชัดเจนในส่วนนี้ยาจะเข้าไปตอบสนองกับแต่ละคนร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ
อาจจะช่วยซึ่งมันต้องใช้เวลา 2-3 สัปดาห์ขึ้นไป บางคนต้องใช้เวลา
อ๋อ
1-3 เดือนหรือ 6 เดือน 9 เดือนตรงนี้แล้วแต่แต่ละคนซึ่งพอเข้าสู่การรักษาแล้วคุณหมอประจำตัวจิตแพทย์ก็จะนัดมาเพื่อประเมินอาการในแต่ละเดือนแต่ละ ครั้งนะคะเพื่อติดตามอาการหลังจากที่ได้รับประทานยา ต้านเศร้าไปแล้วนะคะ
อืมจริงๆแล้ว การกินยาเองก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่กินวันนี้แล้วพรุ่งนี้ดีเลยอย่างเงี้ยครับ
บางทีก็อาจจะเป็นความเข้าใจที่อาจจะคลาดเคลื่อนของคนที่คิดว่ารักษาแล้วอาจจะเหมือนโรคอื่นๆบางทีก็หยุดยาเองอะไรอย่างนี้ก็มีซึ่ง
อืม ครับ อ๋อ
อาจจะต้อง ทำความเข้าใจเพื่อที่จะได้ดูแลตัวเองได้ถูกต้องในส่วนนี้ค่ะ
ครับครับแล้วอยากสอบถามพี่พร้อมนิดนึงครับว่าอย่างพี่พร้อมเคยเจอคนไข้หรือว่าคนที่มีปัญหาเรื่องโรคซึมเศร้าเนี่ยครับ เรื่องการรักษาเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้างที่แบบพบเจอบ่อยๆอย่างเงี้ยครับ
พบเจอบ่อยๆเนี่ยบางคนนะคะทานยาไปแล้วเขารู้สึกดีขึ้นเนาะ
ครับ
เขารู้สึกว่าเขาเริ่มกลับมาเป็นตัวเองละสดชื่น
ครับ
ขึ้นนะคะเริ่มใช้ชีวิตอะไรให้มัน
ครับ
ง่ายขึ้นนะคะ ไม่รู้สึกหนืดหนืดนวงนวงเหมือนที่ ผ่านมา
ครับ
ตรงเนี้ยเป็นจุดสำคัญมากนะคะเพราะว่าหลายๆคนจะหยุดยาเอง
อ๋อเหรอครับ
แล้วก็ไม่เข้ามาที่จะมา ตรวจ หรือว่าให้คุณหมอเป็นผู้พิจารณาในการลดหรือหยุดยา
อืม
ตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะคะหลายๆคนหยุดยาโดยมันยังไม่ได้ดีขึ้น
อ๋อครับ
100%ที่แท้จริงอะนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญคือเวลาที่เราเข้ามารักษาคุณหมอก็จะมีการติดตามหรือออกใบนัดให้เราเพื่อมาติดตามอาการ ในส่วนนี้นะคะการมาตรวจตามนัด แล้วก็การพิจารณาจากทางจิตแพทย์ในการปรับลดยาจนกระทั่งค่อยๆหยุดยาเนี่ยก็ ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ
อ๋อจริงๆแล้ว ไม่เราไม่ได้กินยาตลอดชีวิตใช่ไหมฮะมันก็มีเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่ง เราสามจริงๆเราสามารถหยุดยาได้แต่ว่าต้องเป็นคุณหมอพิจารณาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็คือเป็นอยู่ที่การพิจารณาระดับอาการของแต่ละท่านแต่ละคนไปนะคะว่าแต่ละคนเป็นยังไงนะคะ
อ๋อ แล้วถ้าอย่างหยุดยาเองเนี่ยครับมันจะมีผลอะไรกับตัวคนไข้ไหมครับ
ที่จริงถ้ามองถึงในเรื่องของวงรอบของการเจ็บป่วยด้วยโรคซึมเศร้าก็สามารถที่จะกลับมาเป็นได้อีกด้วยเช่นเดียวกัน
อ๋อ
นะคะ ในช่วงชีวิตคนเราสามารถที่จะกลับมาเป็นซ้ำได้อีก นะคะแต่ถ้าสมมติว่าเรา เรียนรู้ว่าเราเป็นครั้งเนี้ยแล้วเราดูแลตัวเองได้อย่างเหมาะสมนะคะรับประทานยาที่ถูกต้องร่วมกับการดูแลตัวเองในด้านอื่นๆเดี๋ยวเราจะพูดกันในหัวข้อต่อไปเนาะ
ครับ
ในเรื่องการดูแลสุขภาพใจของเรายังไงเนี่ยนะคะ
อืมครับ
ในส่วนเนี้ยถ้าเราดูแลได้เหมาะสมตรงนี้เราก็จะ หมายถึงว่าเราก็จะห่างไกลจากวงรอบของตรงนี้หรือรู้เท่าทันถ้าเกิดว่ามันจะมีอาการ
อ๋อ
แรกเริ่มที่จะกลับมาเป็นอีกตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ เหมือนเรามีประสบการณ์แล้วถูกต้องไหมฮะแล้วก็ เดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยเราก็จะรู้ทันตัวเองแล้วว่าเอ๊ะตอนนี้เรากำลังจะเริ่มมีอาการไหมแล้วก็สามารถดูแลตัวเองได้ต่อถูกต้องไหมครับอืมแล้วถามอีกนิดหนึ่งครับพี่พร้อมแล้วคนที่กินยาไปเนี่ยครับ เขามี ผลข้างเคียงของยาอะไรไหมครับที่แบบกินไปแล้ว ทำให้ ไม่สดชื่นหรือว่ากินไปแล้วมีปัญหาต่อการใช้ชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยครับแบบนี้มีไหมครับ
อาจจะมีเหมือนกันนะคะในเรื่องของบางคนอาจจะรู้สึกใจสั่นนะคะ อาจจะมีด้วยเช่นเดียวกันแต่ถ้ารู้สึกว่าเป็นใจสั่นที่ไม่ได้มากจนเกินไปอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะให้ร่างกายได้ปรับตัว
อ๋อครับ
อันนี้เคยมีในเรื่องของ คนไข้ที่รู้สึกไม่สุขสบายด้วยเหมือนกันเขากินยาไปแล้วใจสั่นเองนะคะ
ครับ
ท้องผูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะ เราสามารถที่จะดูแลในเรื่องของฤทธิ์ข้างเคียงของยาเบื้องต้นได้
ครับ
หรือว่าจัดการได้อย่างท้องผูกก็ในเรื่องของ การกินอาหารที่มีกากใยการดื่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าใจสั่นมันรบกวนชีวิตมากก็
ครับ อืม
เดี๋ยวมาปรับยาหรือว่ามาพบ คุณหมอซ้ำตรงนี้นะคะแต่โดยปกติแล้วคุณหมอเขาก็จะมีการที่จะตรวจถามประวัติในทุกๆอย่างของเราอยู่แล้วนะคะแล้วก็ยาที่ให้ไปเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ปลอดภัยสำหรับแต่ละท่านอยู่แล้วนะคะ
อืมครับก็จริงๆการกินยาก็มีผลข้างเคียง ซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าถ้าเราสามารถจัดการได้ก็จะใช้ชีวิตได้อย่างโอเคขึ้นนะครับ
ไม่ได้มาก
นะครับทีนี้แล้วเรากลับมาดูว่า แล้วคนที่ยังไม่ได้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเราจะมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างให้ห่างไกลจากโรคซึมเศร้าครับ
จริงๆแล้ว อย่างที่บอกว่ามันมีปัจจัยทั้งในเรื่องของทางด้านชีววิทยา นะคะจิตใจแล้วก็สังคมนะคะส่วนคนที่ยัง ใช้ชีวิตปกติแต่ว่าอาจจะอยู่เผชิญอยู่กับความเครียดเพราะเราเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วที่เราต้องใช้ชีวิตในทุกๆวันแล้วเผชิญความเครียดนะคะความเครียดที่จะไม่พัฒนาสู่การเป็นโรคซึมเศร้าตรงนี้
ครับ
การดูแลสุขภาพใจนะคะหมั่นตรวจเช็คใจ ให้มีสติกับการรู้ตัวเองนะคะตอนนี้เราอยู่ในภาวะอารมณ์แบบไหนนะคะ
อืมครับ
จำแนกแยกแยะอารมณ์ความรู้สึกของเราได้เนี่ยหรือบอกอารมณ์ความรู้สึกของเราได้ก็จะเป็นการตรวจเช็คด้วยเช่นเดียวกันตอนนี้กำลังเครียดกำลังโกรธกำลังโมโหนะอะไรเงี้ยแล้วก็วิธีอะไรล่ะที่เราจะลดในเรื่องของความเครียดที่เหมาะสมกับตัวเราได้อย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะต้องตรวจเช็คว่าเราชอบกิจกรรมหรือว่าวิธีการแบบไหนบางคนอาจจะชอบนั่งสมาธิ
ครับ ครับ
บางคนอาจจะชอบออกไป เดินเล่นกับเพื่อนหรือว่าไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการที่เหมาะสมกับแต่ละคนไปเลยนะคะ
อืมครับจริงๆแล้วเราก็สามารถดูแลตัวเองได้เนาะก็คือหนึ่งรู้เท่าทันตัวเองใช่ไหมครับหรือว่า รู้จักวิธีการที่จะ พาตัวเองออกไป เจอสิ่งที่ มีความสุขหรือว่าสิ่งที่สบายใจใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าโรคซึมเศร้ามันกัดกินในเรื่องของพลังงานของเรานะคะมันเป็นเหมือนกับ
อืมครับ
ในเชิงลบเนาะความคิดอารมณ์ความรู้สึกต่างๆหรือการแสดงออกของเราก็จะเป็นในด้านลบๆเพราะฉะนั้นวิธีการที่มันจะเสริมในเรื่องของ เสริมพลังบวกความคิดเชิงบวกหรือว่าอารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่จะทำไป การกระทำต่างๆในเชิงบวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยกลับ มาไฟกับโรคซึมเศร้าตรงนี้ได้
อืมจริงๆแล้วก็คือพูดง่ายๆก็คือออกไปหาพลังบวกให้ตัวเองใช่ไหมครับ ครับวันนี้ก็เรียกได้ว่าเราได้พูดคุยกันในเรื่องของโรคซึมเศร้ากันได้แบบว่าสนุกสนานนะฮะแล้วก็คิดว่าท่านผู้ฟังเองนะครับก็จะได้รับความรู้เกี่ยวกับโรคซึมเศร้านะครับ ก็วันนี้ต้องขอบคุณนะครับพี่พร้อมนะครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้ความรับรู้กับท่านผู้ฟังของเรานะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะยินดีมากค่ะ
ครับและเช่นเคยนะครับท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการ Mental Health Around ของเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะฮะเพจ Facebook ของโรงพยาบาลสวนปรุงเองนะครับรวมไปถึงความรอบรู้ต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพจิตนะฮะวันนี้ผมเองก็ต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับและติดตาม รับชมรับฟัง ในตอนต่อไปได้นะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ